ธงแดงก่อนธงแดงก่อน เออ
เดี๋ยวภาพ
<laughs> เบิ่งธงแดง
ธงแดงอ่าธงขาว พร้อมแล้วครับผม สถิตน้อยอังสมาน คุณพร้อมหรือยัง สาม สอง หนึ่ง ไป กล่าวสวัสดีท่านผู้ใหญ่หมอยและเด็กน้อยหมอยไม่เกิดนะครับวันนี้เรามาอยู่กับช่อง GinPhome นะครับผมวันนี้ อี พี นี้พวกเราจะมาเอ่อพวกเราจะมาอัดบั้งไฟนะครับผมวันนี้จะมาเล่นบั้งไฟนะครับผมวันนี้เราอยู่กับต้าหน่องนะครับ นี่ กำลังตำมืออยู่ต๊อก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 
ตำขี้เกียจครับ
ครับผมอุ้ยมืด ครับผมตอนนี้เราก็ เริ่มจะทำมือก่อนกันนะครับเพื่อนว่ามือวะภาษากลาง เพื่อนว่ามือวะมือ มาเป็นมือไหมมือบั้งไฟอ่ะมือบ่ <laughs> ภาษากลางเขาเรียกมือวะผมไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ครับผมแล้วก็ไปดูขั้นตอนการทำเลยครับผม ไป โอเคครับ ขั้นตอนเรามีอะไรบ้างครับอุปกรณ์เรามีอะไรบ้างครับคุณหน่อง
ขี้เกียจครับ
ขี้เกียจหรือดินประสิวนะครับ
นี่ทานครับ
แล้วก็ถ่านนะครับถ่านอะไรก็ได้ครับผมไม่ต้องไปถ่านเผาอะไรมากมายนะครับผม
ทานหุงต้มนะธรรมดา
อืม ถ่านธรรมดาครับอันนี้กำลังตำดินประสิวอยู่นะครับหรือว่าตำขี้เกียจนะครับ
น้ำขี้เกียจครับ
ครับตำให้ละเอียดแล้วครับแล้วก็มี นี่ แนวตอง
ตะแกรงไวร่อน
ตะแกรงไว้ร่อน <laughs> แนวตองมาสั้น เอออะ แนวตองนะครับแล้วก็ เดี๋ยวรอ ตั้งหนวดตำเสร็จแล้วก็จะตองใส่ นี่ครับ กระคุนะฮะหรือว่าถังนะฮะ นี่โอ้เห็นบ่เนาะเห็นอยู่ดอก โอเคเราจะไป ตัดเอ่อตัดไปตอนที่ ทำตำขี้เกียจหรือว่าดินประสิวเสร็จแล้วครับผมโอเคครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ตำเสร็จแล้วครับเราเราจะมาร่อนอ่าดินประสิวลงถังก่อนนะครับเพื่อเอาไว้ผสมมือนะครับ โอเคครับตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ได้ขวด <laughs> ได้ขวด ได้ขวดอย่างโค้กแล้วครับ นี่ ได้เยอะอยู่เลยนี่
ได้
มันจะละเอียดนิดนึงนะครับ ผมแนะนำให้ <coughs> แนวตวงนะครับที่ละเอียดละเอียดอย่างเช่น แนวตวงข้าวโอ๊ตเด็กน้อยครับ <laughs> หรือว่ามุ้งก็ได้ครับมุ้ง นี่ที่เหลือนะครับที่ที่ยังไม่ละเอียดก็มาตำใหม่แล้วครับตำกว่าจนจนกว่าจะหมดนะครับ กล้องบโฟกัส นี่ โอเคครับเราจะตัดไปตอนเราทำตำถ่านเลยนะครับโอเคครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องตำถ่านนะครับแล้วก็มาผสมกันอีกครั้งนะครับโอเคครับเราตัดไปตอนนั้นเลยครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็ตำ ดินประสิวเสร็จแล้วครับนี่ ดู ครับต่อไปเราขั้นตอนต่อไปเรามาตำถ่านนะครับ ถ่านธรรมดาครับ ถ่านหุงต้ม สาวสาว สาวเท่า
สาวเทา บ้าเราข้าวอ่ะ
นะครับแล้วก็เริ่มตำกันเลยครับ ขั้นตอนคือตำ โอ้ เป็นอย่าง
พี่เขา
ที่เขา ไงเข้าดังฮะ
ต้องใส่น้ำมากกว่า
โอเคครับ เราก็ตำถ่านเสร็จแล้วนะครับผมต่อไปเราก็เอาขี้เกียจนะครับหรือว่าดินประสิวดินประสิวนะครับกับ <coughs> ถ่านนะครับมาผสมกันแล้วก็หยอดน้ำเล็กน้อยนะครับเพื่อเพื่อความให้มันเข้ากันนะครับ นี่ เล็กน้อยปั๊บ ว้า นะครับแล้วเราก็ตำนะครับ ตำจนว่าจนกว่าอ่าเครื่องมันจะเข้ากันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็ตำให้เข้ากันแล้วครับแล้วเราจะเอา มือของเราที่เราทำนะครับเอาไปตากแดดนะครับตอนนี้แดดกำลังแรงๆเลย นี่ มาใส่กระปุกก่อนนะครับไปตาก
นี่เราก็เตรียมหางนะครับ มีท่อไว้อัด
โอเคครับเราผสมเสร็จแล้วแล้วเรามาลองอีกครั้งหนึ่งว่ามันจะแรงแค่ไหนนะครับ มาดู เป็นไงเลย ดูเลยครับ โอ้ ฮักบอมันนี่ มันเหลืออยู่นะที่เกียร์น่ะ
โอ้ต้องเสีย มือสมนะ
อัดเลยไหม เอาเลยเหรอแค่นี้วะ ครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะอัดเลยนะครับผมอัดบั้งไฟเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะไปตัดตอนตอน เราจะไปตัด <laughs> ยังเราจะตัดไปตอน เราจะตัดไปตอนอัดเสร็จนะครับผมโอเคครับพร้อมจุดไป โอเคครับมันมีอีกวิธีหนึ่งครับที่เทสมือ <laughs> เทสมือนะครับ ครับมันมีวิธีเทสมือครับว่าบั้งไฟเราจะขึ้นหรือไม่ขึ้นมันอยู่ที่ ฝา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำ ฝา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ดูว่ามันจะขึ้นหรือไม่โอเคครับตามมาครับ ขั้นตอนแรก เดี๋ยว นี่ขั้นตอนแรกเราก็แกะฝาข้างในออกนี่เห็นไหมฝาขาวนี่ครับ บางคนอาจจะเคยเล่นแล้วนะครับนี่ นี่แกะออกนะครับเพื่อจะเอาเป็นเทียบ <laughs> แล้วเราก็ยัดมือเลยนะครับแล้วก็ตอกก่อนจักหน่อย ไม่ใช่หลักก้อน นี่ตอกแหน่จักหน่อยครับ เพื่อให้มันแน่นสักนิดนึง
เอาหัวขวานตอกรถ
โอ้ยตอกได้
ได้บ่เนี่ย ได้ไหม
บ่ได้แล้ว บา
ได้เขาได้ ลองเบิ่งดีบ่ดีเว้ย
มันสิบานออกแล้ว โอเคไม่ต้องแน่นมากก็ได้ ประมาณนี้นะครับ อืมนี่ นี่จงไว้เล็กน้อยนะครับเพื่อที่เอาฝาตัวนี้ปิดนี่แล้วเราก็ตอกอย่างนี้เลยครับ ตอกปิดเลยครับผมนี่ตอกอย่างนี้นี่ นะค่อยๆตอกนะครับ ปิดไว้นะครับห้ามให้มีรูออกนะครับเพราะว่ามันจะรูทะลุออกนะครับ นี่ เราจะมาลองก่อน ว่ามือของเราให้มือ มือของเราเนี่ยมือ
อื้อ
มือมือมือ มือของเรานี่จะสำเร็จไหมเราจะหาอะไรเจาะไว้เพื่อน เหล็กเหล็กเมื่อกี้นี้นะ
กูไหม
นี่เหล็กตรงนี้ก็ได้เจาะ
เจาะคนเลย
มันจะเจาะรูนะครับ เจาะตรงนี้ก็ได้ โอ้ยเจาะยากเจาะเย็นเจาะยากเจาะเย็นครับพี่น้องครับ นี่เราจะเจาะเป็นรูอย่างนี้แล้วเราจะหาหาง หางนี้ก็ได้นะครับ
ใส่เลยมันหมุนขึ้นไปเลย
เฮ้ยมันแหกชั่วพูดแล้วโลกหนองพูดแล้ว
ต้องใส่หางหรอก
ใช่แล้วเนาะ ไม่ใช่จังไหนสิเฮ็ดซื้อเบิ่ง นี่วิธีการเทสมือ เทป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 
นี่มันแข็งแรงทีเนี้ย
อันนี้ครับผม จะทำการจุดเลยนะครับ รอไปอีกครั้ง ไปลูกพ่อ จะเสียนะ โอเคครับแสดงว่ามือ แสดงว่ามือใช้ได้นะครับผมไปเราเริ่มอัดบั้งไฟกันเลยครับผม โอเคอ่านเลย นี่ถอดเกือบของแท้เอาแท้แล้ว
โอเค แล้วนี่ผมก็ได้ทำการอัดเสร็จแล้วนะครับ หัวแตกครับอัดอัดแรงครับ
อัดมาถึงอัดคลิป มาถึงอัดคลิป
อัดบั้งไฟ
ของผมก็ใกล้เสร็จแล้วครับผม ลีกประมาณที่ ใกล้แล้วแต่เจ็บมือครับโดนไปทีหนึ่งครับปักเลย
อัดแล้วแล้วผมก็มาเจาะเจาะรูฐานครับ ท่าบักเจม มันอัดอีกบั้ง แข่งกันแข่งเวลากันครับ นี่ก็ได้เฮ็ด หัวสตาร์ทไว้แล้วหรือต่อสตาร์ท เหล็กจะไม่ธรรมดานะครับ
โอเคครับตอนนี้เราก็ ตำเมื่อเว้ย <laughs> เราก็ตอกบั้งไฟเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ทำสนวนอะไรทำหางเจาะรูอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแต่ตั้งหนวดเอ้ยตั้งหนวดก็เสร็จแล้วตอนนี้ตั้งหนวด มัดอยู่นะครับมัดหัวบั้งไฟกับใส่กับหางอยู่นะครับ ตอนนี้ผมกำลังทำฉนวนนะครับ
เอิ้นเต้าหนวดเต้าหนวดต้องเอิ้นเซียนเซียน
เสี้ยนหน่อง
อืม
ค่าย วันนี้ค่ายกินโป่มนะครับ
ไข่กินโป่ง
เสียวขากูไง
คันบ่ขึ้นนี่เอาคนลงตมโลดลงน้ำโลด
นี่ดิตมมันต้องลงน้ำเนาะ ลงน้ำมันเปียกลงตมแห้งอันนั้นก็ยังเปื้อน เอาเกมได้ลงเออกันลงไปสูบขึ้นสูลงเด้อบอกกันแล้วเด้อนี่
ได้
บอกกันเอา
ได้
บอกกันด้วยเอา
น้อง มาไหน
เอาเอาตัว
เอา
เออ
เออกาง
เอาตัว
กางแขนกางขาเด้อแล้วก็บุบลงเลย
ลงตมโลดแล้ว
บอกกันแล้วเด้อนี่บอกกันแล้วเด้อ
หันมาไฟขึ้นดิ
มึงไว้
มือกล้องลงบ่
มึงจะว่าเหรอ
โอเคครับผมตอนนี้เราก็ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ผมจะพร้อมจุดแล้วครับผม เอาบ่าวน้องบั้งไฟซื้ออย่างนี่ สาวน้อยตกน้ำนะครับ สาวน้อยตกน้ำพร้อมหรือยังยกธงขาว พร้อม สาม สอง หนึ่ง เฮ้ กูอยากได้ลงตุ่มนี่
เออกันลงไปสู่บ่ขึ้นสู่ลงเนี่ย
กูอยากได้ลงตุ่มโอ้ยโอเคครับผมฟังแล้วก็ผ่านไปแล้วครับผม
ลงไปก็ขึ้นมา
แม่มึงได้ซอดเอามึงยังเกือบบ่ขึ้นนะ นี่ครับ บางนี้ครับสถิตน้อยแอลสวรรค์ สถิตน้อยแอลสวรรค์ครับ บางนี้ไม่ช็อตนะบางนี้จะจุดเอานะครับผม สไลด์กูอยู่ใช้วะ
มันมันบอกแม่นเนาะ
โอ้ มัดบางเงินไม่ได้ใช้
เฮ้ย มึงมาทำมันเนี่ยเนี่ยมันลงตุ่มนะ เดี๋ยวกูมาทำนะเดี๋ยวมึงมาเนี่ยเลย
ครับเราใส่สไลด์เรียบร้อยแล้ว ใส่สไลด์ก่อนครับนึงนี่
เดี๋ยวเส้นหนองจัดการนะครับขึ้นห้านเลย
ซอสบ่ ซอสบ่ มันบ่เกิดแล้วบ่
เฮ้ยเอาออกซอสให้
หัวซอสแล้วมีหัวซอสบ่ล่ะ
เออ นี่เด้
หัวซอสกับซอสยัง
เออมึงไปมึงไปพันหัวซอสหาเดี๋ยวให้พวกน้องมันเถอะ
เฮ็ดบ่เป็น
พันมือใส่ซื้อไหม
เออให้บ่ต้องเฮ็ดแล้วเดี๋ยวมัดดอกบั้งไฟนี่ แล้วสิมัดเนี่ยกูสิบ่ได้ตก เดี๋ยวว่าสั่นไหนล่ะ เดี๋ยวเตรียมบั้งไฟก่อนนะครับเตรียม นี่อันนี้ใบส้มหาง ใบอย่างว่าภาษาต่าง โอ้ มันรวมแน่จักหน่อยโอ้ยมึงมาทายอย่างด่ากูนี่ เร็วหัวชาติหนาพร้อมที่ต้นสมเลยเนี่ยนี่
มาดูวิธีการทำเลยครับ
อีตนเสียเสียน้องไว้ผู้ใดอีตนโอนเงินมาเลยครับซื้อเก่งในไหมนะ
ไปดิเพื่อน
เอาถุงยางนี่มา
นี่เดี๋ยวเอานี้ก็ได้
หัวยุ่มขาดหมดแล้วดิ
เอาหูนั่นบ่
เอาหูพุ่น หูด่างก็ดีขึ้นจี เอา โอ้ย เนี่ยวะโอ้น้องออกก่อนออกออกออก อย่าหาทำ
มึงพูดกันแน่นนี่สิล่ะ
มันบ่ละเพื่อน
เอ้ยมันฟิตเอ้ย
เอาออกซะ
เอ้ยน้ำรองไง
มันบ่แล้ว
ใส่น้ำลายใส่น้ำลาย
เคไว้เอาละเนี่ย
อะไรคือคือคือว่า
โอ้ย
เอ้ย
เฮ็ดหน่อยกว่านั้นเนี่ย
มันไม่แสก
เฮ็ดหน่อยกว่านั้นเอาออกเอาออกเอาออก เจ๊เจ๊บอก มันบ่เขามันหูน้อย
งานเด้
โอ้มันคาอยู่หันเด้อ
โอ้อันนี้รวมแล้วบัดนี้ อ่ะ
เอา
เอาละฮะ เบิ่งเจ้าของไฟครับ
ครับผม สถิตเน็ต สถิตหน่อยอาสวานครับเมื่อนี้มาขอฝนนะครับผม
โอ้พายุเขาซุมื้อนี้
ทุ่งขาว
ไปยกไหม
ขาวไปละ
ห้องแดงก่อนห้องแดงก่อน เออ
จะฟ้า
<laughs> เบิ่งน้องไหน
ทุ่งแดงอ่าทุ่งขาว พร้อมแล้วครับผม สถิตน้อยอาสวาน คุณพร้อมหรือยัง สาม สอง หนึ่ง ไป โอ้ยหนักเลยหนักเลยลงมาแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้ปล่อยหางลงมาแล้วกัดหางลงมาจังหวะนี้สามสองหนึ่ง เป๊ะ สามร้อยยี่สิบสอง สามร้อยยี่สิบสอง สามร้อยยี่สิบสองนาทีครับผม
ขึ้นได้
นี่นะหนักเลย
ขึ้นได้ดำซ้ำพี่
โอ้ยขึ้นสูงก็บังนองอยู่ดิ
ขึ้นเร็วก็ลงละเออลงเร็ว
โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จบคลิปคลิปคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันวันนี้ไม่ได้ลงตรงครับรอตัวครับ โอเคครับสำหรับคลิปหน้า ผมจะทำอะไรค่อยติดตามผมนะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วย Goodbye see you again bye.